โรงเรียนวัดวังแดง ยินดีต้อนรับ ท่านคณะกรรมการตรวจเยี่ยมโครงการอาหารกลางวันนักเรียนทุกท่าน โรงเรียนวัดวังแดง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สิบห้า ตำบลสามง่าม อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร บริหารงานโดย นางสาวชุลีพรบุญยเลศ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ ท่าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดวังแดงได้เปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดวังแดงได้รับจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวัน จากเทศบาลตำบลสามง่าม ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวนเงิน สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทถ้วน โรงเรียนวัดวังแดงมีแนวปฏิบัติในการจัดทำอาหารกลางวัน เป็นแบบจ้างเหมาประกอบอาหาร มีการแต่งตั้งกรรมการตรวจรับและรายงาน มีร่างขอบเขตของงาน เพื่อให้ผู้รับเหมาประกอบอาหารและปฏิบัติตาม ในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนวัดวังแดง ได้ดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน เพื่อให้เด็กนักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันอย่างเพียงพอ ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน มีคุณค่าทางโภชนาการ อันจะช่วยให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ เหมาะสมตามวัย การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ได้ให้นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้เกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการเสนอข้อคิดเห็น และตรวจสอบการดำเนินงาน โดยมีการประชุมชี้แจงและรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ มีการสำรวจความต้องการรายการอาหาร มีกล่องรับความคิดเห็น ตลอดจนประเมินความพึงพอใจในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน เพื่อนำไปปรับปรุง พัฒนา ดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้น บริเวณโรงอาหารสะอาด อากาศถ่ายเทได้ดี มีภาชนะใส่อาหารที่สะอาด และมีที่นั่งรับประทานอาหารที่เพียงพอต่อนักเรียน มีป้ายติดประกาศ รายการอาหาร ปริมาณวัตถุดิบ และสารอาหาร เป็นรายสัปดาห์ การจัดรายการอาหารกลางวันจัดล่วงหน้าหนึ่งเดือน ตามโปรแกรมไทยสกูลลันช์ มีการติดตามตรวจสอบ ผู้รับเหมาประกอบอาหารทุกวัน โดยมีการจัดครูเวรรับผิดชอบในการติดตามและตรวจสอบ ขั้นตอนในการจ่ายเงินให้กับผู้รับเหมาประกอบอาหารกลางวัน โรงเรียนวัดวังแดงได้ดำเนินตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง จัดทำโครงการอาหารกลางวันประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อยื่นข้อเสนอให้เทศบาลตำบลสามง่าม พร้อมจัดทำข้อตกลงในการรับเงินอุดหนุนระหว่างเทศบาลตำบลสามง่ามกับโรงเรียนวัดวังแดง สอง เมื่อได้รับอนุมัติและได้รับเงินจากเทศบาลตำบลสามง่าม โรงเรียนวัดวังแดงได้ดำเนินการทำสัญญาจัดจ้าง กับผู้รับเหมาประกอบอาหาร โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับ และจัดทำเอกสารตามหลักปฏิบัติของการจ้างเหมาประกอบอาหารอย่างถูกต้องและครบถ้วน ในการเบิกจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาประกอบอาหารดำเนินการเบิกจ่ายทุกๆครึ่งเดือนของวันทำการ โรงเรียนวัดวังแดงขอขอบคุณท่านคณะกรรมการตรวจเยี่ยม โครงการอาหารกลางวันนักเรียนทุกท่าน